สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ ในเรื่องการคูณนั่นเองค่ะ ซึ่งการคูณในวันนี้จะเป็นการคูณจำนวนหนึ่งหลักจำนวนหนึ่งหลักก็คือเลขหนึ่งจนถึงเลขเก้านั่นเอง กับตัวเลขหลักร้อยกับหลักพันจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่หลักร้อยก่อนนะคะ หลักร้อยก็คือ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย ไปจนถึง เก้าร้อย ดูตัวอย่างที่ครูยกมาให้ก่อนนะคะ ตัวอย่างก็คือ แม่มีลูกอมสี่ถุง ในแต่ละถุงเนี่ยมีจำนวนหนึ่งร้อยเม็ด ถามว่าแม่มีลูกอมทั้งหมดกี่เม็ด ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องการคูณใช่ไหมคะ เราเรียนกันมาตั้งแต่ป สอง แล้ว การเขียนสัญลักษณ์การคูณก็เลยเขียนได้ว่า สี่คูณหนึ่งร้อย เท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง เมื่อเราเขียนสัญลักษณ์การคูณได้แล้ว เราก็ลองมาดูซิว่าเราจะหาคำตอบมันได้อย่างไร สี่คูณหนึ่งร้อยเนี่ยมันก็มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยบวกกันทั้งหมดสี่ครั้งนั่นเอง นักเรียนลองบวกกันนะคะ บวกไปพร้อมๆกับคุณครูเลยมา หนึ่งร้อยบวกหนึ่งร้อยได้เท่ากับสองร้อยบวกไปอีกหนึ่งร้อยได้เท่ากับสามร้อยและบวกอีกหนึ่งร้อยได้เท่ากับสี่ร้อยคำตอบก็คือสี่ร้อยเพราะฉะนั้นแม่จะมีลูกอมทั้งหมดสี่ร้อยเม็ดนั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นตัวอย่างที่สองนะคะ ตุ๊กตาตัวละสองร้อยบาท ครูซื้อมาสามตัว ถามว่าคุณครูจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท เริ่มจากประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะคะ ก็จะได้เท่ากับสามคูณสองร้อย ถัดมาเรามาช่วยกันหาคำตอบสามคูณสองร้อยก็เท่ากับสองร้อยบวกกันจำนวนสามครั้งนั่นเองค่ะ มาช่วยกันบวกบวกไปพร้อมกันเลยสองร้อยบวกสองร้อยได้เท่ากับสี่ร้อย สี่ร้อยบวกอีกสองร้อยได้เท่ากับหกร้อยดังนั้นคุณครูจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดหกร้อยบาทนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราลองทำโจทย์ปัญหาไปสองข้อ ข้อแรกก็คือแม่มีลูกอมจำนวนสี่ถุง ถุงละหนึ่งร้อยเม็ด เราก็หาคำตอบโดยการเอาสี่คูณกับหนึ่งร้อยได้คำตอบเท่ากับสี่ร้อยและข้อที่สองคุณครูซื้อตุ๊กตาสามตัว ตัวละสองร้อยบาท เราหาคำตอบโดยการนำสามมาคูณกับสองร้อยได้คำตอบเท่ากับหกร้อยอ่าหลังจากเราทำมาสองข้อนักเรียนดูบนจอนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นเหมือนที่คุณครูเห็นไหมคะ อ่ะ บางคนอาจจะยังไม่เห็นเราลองมาดูกัน เราลองดูไปทีละข้อนะคะ เริ่มจากข้อแรก สี่คูณหนึ่งร้อย มีค่าเท่ากับ สี่ร้อย เดี๋ยวนักเรียนดูที่จอแล้วก็สังเกตตามที่คุณครูเขียนให้ดูนะคะ สี่คูณหนึ่ง มีค่าเท่ากับ สี่ ห้ามลืมนะคะ เรียนมาตั้งแต่ปสอง ครูบอกว่าอะไรก็ตามคูณกับหนึ่ง มีค่าเท่ากับตัวมันเอง จากโจทย์ข้อนี้ สี่คูณหนึ่ง ก็เลยมีค่าเท่ากับ สี่ นั่นเอง ถัดมา คุณครูจะเพิ่มศูนย์เข้าไปนะคะ จาก สี่คูณหนึ่ง กลายเป็น สี่คูณหนึ่งร้อย มีศูนย์กี่ตัวคะ สองตัว คำตอบที่ได้ สี่คูณหนึ่งร้อย ก็จะเท่ากับ สี่ร้อย นักเรียนสังเกตนะคะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาจะมีจำนวนศูนย์เท่ากัน เดี๋ยวลองดูตัวอย่างถัดไปอีกหนึ่งข้อ ถัดมา สามคูณสองร้อย เราคิดกันไปเมื่อกี้แล้วได้คำตอบเท่ากับ หกร้อย นั่นเองค่ะ อ่า เราลองมาดู สามคูณสอง ได้เท่ากับ หก และเพิ่มศูนย์เข้าไป สามคูณสองร้อย ได้เท่ากับ หกร้อย มาถึงตรงนี้พอจะเข้าใจไหมคะว่าถ้าเรานำตัวเลขหนึ่งหลักก็คือเลขหนึ่งถึงเลขเก้าไปคูณกับจำนวนในหลักร้อยนั่นก็คือ หนึ่งร้อย สองร้อย ไปจนถึง เก้าร้อย คำตอบที่ได้เนี่ยให้เรานำตัวเลขที่ไม่ใช่ตัวเลขศูนย์มาคูณกันก่อน แล้วค่อยเติมศูนย์ลงไปอีกสองตัว ก็จะได้คำตอบทั้งหมด อ่า ยังมีบางคนที่สงสัยอยู่ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมอาจจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น ตัวอย่างแรกนะคะ ห้าคูณห้าร้อย อ่า เรามาคิดคำตอบมาพร้อมกันเลยนะคะ ห้าคูณห้าร้อยเนี่ย มันก็คือ ห้าร้อย มาบวกกันจำนวน ห้า ครั้งนั่นเอง มา เรามาบวกเลขไปพร้อมกันค่ะ ห้าร้อยบวกห้าร้อย ได้เท่ากับ หนึ่งพัน หนึ่งพัน บวกอีกห้าร้อย ได้เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย บวกอีกห้าร้อย ได้เท่ากับ สองพัน และสุดท้าย สองพัน บวกอีกห้าร้อย ได้เท่ากับ สองพันห้าร้อย อ่ะ ถ้าเราบวกกันเราจะได้คำตอบเท่านี้ แต่เราลองมาคิดในวิธีการคูณกันนะคะ เราทำเหมือนเมื่อกี้เลยที่เราลองทำกัน เราก็เริ่มจากการนำเลขห้ามาคูณกับห้า โดยเรายังไม่นำศูนย์มาคิดนะคะ อ่า เรามาลองคิดพร้อมกัน ห้าคูณห้า ได้คำตอบเท่ากับ ยี่สิบห้า และเราเติมศูนย์เข้าไป จาก ห้าคูณห้า เป็น ห้าคูณห้าร้อย ก็จะมีค่าเท่ากับ สองพันห้าร้อย นั่นเองค่ะ สังเกตเลขศูนย์ไปด้วยนะคะนักเรียน ลองมาดูอีกสักตัวอย่างนะคะ สองคูณเก้าร้อย ได้คำตอบเท่าไหร่ อาจจะมีบางคนได้รู้คำตอบแล้วก็ได้ มาเรามาทำพร้อมกันค่ะ สองคูณเก้าร้อย ก็คือการเอา เก้าร้อย มาบวกกัน สองครั้ง อ่า มาบวกไปพร้อมคุณครูเลยค่ะ เก้าร้อย บวก เก้าร้อย ได้เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย นั่นเองค่ะ มาต่อมาเราลองมาคิดในรูปแบบการคูณนะคะ เริ่มจาก สองคูณเก้า สองคูณเก้าได้เท่าไหร่ ลองท่องสูตรคูณนะคะ เราเรียนไปแล้วการคูณสลับตำแหน่งได้ ใครไม่อยากท่องแม่สอง เราก็ท่องแม่เก้าเอาได้ค่ะ อ่า สองคูณเก้าหรือเก้าคูณสองเนี่ย ได้คำตอบเท่ากับ สิบแปด นั่นเองค่ะ คราวนี้เราลองมาเพิ่มเลขศูนย์เข้าไปนะคะ จาก สองคูณเก้า ก็เป็น สองคูณเก้าร้อย ก็จะได้คำตอบเท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย นั่นเองค่ะ จากตัวอย่างทั้งสี่ข้อที่เราได้ทำกันไปเนี่ย ทั้งที่เราทำเป็นโจทย์ปัญหาแล้วก็ตัวอย่างสองข้อหลังที่ครูยกมา เราก็จะสรุปได้ว่าการหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลัก หนึ่งหลักก็คือมีแค่ตัวเดียวนั่นก็คือเลขหนึ่งถึงเลขเก้านั่นเองค่ะ เมื่อคูณกับ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย ไปจนถึง เก้าร้อย เนี่ย เราสามารถหาผลคูณได้โดยการนำตัวเลขหนึ่งหลักก็คือหนึ่งถึงเก้า มาคูณกับ เลขหนึ่งถึงเก้าของจำนวนที่นำมาคูณ แล้วค่อยเติมศูนย์ลงไปสองตัว แค่นี้เราก็จะได้คำตอบเหมือนที่เราคิดมาก่อนหน้านี้แล้วค่ะ อ่า เราก็จบไปแล้วสำหรับการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับ หลักร้อยก็คือหนึ่งร้อยถึงเก้าร้อย ต่อมาเราก็จะเพิ่มสเต็ปความยากเข้าไปนั่นก็คือ จำนวนหนึ่งหลักคูณกับ จำนวนหลักพัน แต่ว่าถ้าเข้าใจจำนวนหลักร้อยแล้ว หลักพันไม่ยากเลยค่ะ หลักการเหมือนกันเลยอ้าวแต่แค่เพิ่มเลขศูนย์ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวแค่นั้นเอง จะเป็นยังไงลองไปดูตัวอย่างกันค่ะ ดูตัวอย่างตามจอที่คุณครูยกมาให้เลยนะคะ แล้วลองคิดในใจหรือว่าคิดไปพร้อมๆกับคุณครูเลยก็ได้ค่ะ ฝึกคิดฝึกท่องสูตรคูณไปในตัว อ่า เริ่มจากข้อแรกนะคะ ก็คือ สามคูณห้าพัน หลักการเหมือนเดิมเลย คุณครูว่าบอกว่าไง เอาจำนวนหนึ่งหลักมาคูณกับ ตัวเลขจำนวนหนึ่งหลักของอีกตัวที่ไม่ใช่เลขศูนย์ อ่า อย่างข้อแรกนี้สามคูณห้าพัน เราก็เริ่มจากการนำเลขสามมาคูณกับเลข ห้านั่นเองค่ะ สามคูณห้าได้เท่ากับ สิบห้า และขั้นต่อมาเราก็เติมเลขศูนย์เข้าไปอ่ะสามคูณห้าได้สิบห้าเราเพิ่มเลขศูนย์เข้าไปนะคะจากสามคูณห้ากลายเป็นสามคูณห้าพันก็จะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่สอง สี่คูณหนึ่งพัน เหมือนเดิมเลยเริ่มจากนำสี่มาคูณกับหนึ่งก่อน สี่คูณหนึ่งก็ได้เท่ากับ สี่ คราวนี้เราเติมเลขศูนย์เข้าไป จากสี่คูณหนึ่งกลายเป็นสี่คูณหนึ่งพัน อ่ะ สี่คูณหนึ่งพันก็จะมีค่าเท่ากับ สี่พัน สังเกตนะคะ ศูนย์ด้านซ้ายกับศูนย์ด้านขวาเท่ากันไหมคะ เท่ากัน ถ้าเท่ากันแบบนี้ถือว่าทำถูกต้องค่ะ เห็นไหมคะว่าจากหลักร้อยมาเป็นหลักพันเนี่ยง่ายไหมคะ ง่ายเพราะว่าเราใช้หลักการเดียวกันเลย นั่นก็คือถ้าเราจะหาผลคูณจำนวนหนึ่งหลักกับหลักพันก็คือ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน ไปจนถึง เก้าพัน เนี่ย เหมือนกับหลักร้อยเลย แค่เราแค่จำนวนศูนย์ไม่เท่ากันแค่นั้นเอง ก็คือนำจำนวนที่ไม่ใช่ศูนย์เนี่ยมาคูณกันก่อน เมื่อได้คำตอบเท่าไหร่แล้ว เราก็มาเติมเลขศูนย์ให้ครบถ้วน ก็คือฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาจะต้องมีเลขศูนย์เท่ากันนะคะ จำไว้เลย เมื่อเราดูตัวอย่างฝึกทำฝึกคิดเมื่อกี้ไปแล้วพร้อมกับคุณครูหรือว่าจะคิดพร้อมล่วงหน้าทำเองเรียบร้อยปุ๊บ มาลองทำแบบฝึกหัดกันค่ะ หยิบหนังสือขึ้นมาเลย หนังสือคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งตามรูปเลยนี่คุณครูนำรูปมาให้ดูแล้ว เล่มนี้นะคะ เปิดไปหน้า สองร้อยสามสิบสาม เลยค่ะ อ่า เราจะเจอทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ ให้ทำแบบฝึกหัดทั้ง สิบ ข้อนะ ข้อนี้นะคะ ทำลงในสมุดวิชาคณิตศาสตร์นะคะ โดยแสดงวิธีทำเหมือนในกรอบสีม่วงที่เขายกตัวอย่างมาให้เราเลยค่ะ พยายามทำด้วยตัวเองและท่องสูตรคูณด้วยตัวเองนะคะ พยายามอย่าเปิดสูตรคูณดูค่ะ เราจะได้ฝึกฝนแล้วก็ท่องจำไปในตัวนะคะ ทำให้ครบทั้ง สิบ ข้อเลยนะคะ